นี้จะเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อรอบชิงชนะเลิศนะครับ เราจะแข่งขันแค่เซตเดียว ยี่สิบเอ็ดแต้ม สิบแต้มเราจะเปลี่ยนแดนนะครับ เซตเดียวนะครับรู้เรื่อง อู่ช่างนนทรง
คู่ชิงชนะเลิศครับบอลน้อย
พร้อม ศูนย์ศูนย์
บอลน้อยครับคู่ชิงชนะเลิศ
พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นสิ
คนละหนึ่งแชร์ครับ
อยากนอนคักโพดนะครับเอาละครับ เจ้าโอ้โห บอลมะขามครับ วันนี้ต้อนรับสมาคมครูเมืองสวงครับวันนี้อาจารย์กอบเกียรติฝอลำธารนะครับแล้วก็ ทีมงานนะครับวันนี้ คนกีฬาครับนี่ เอาละครับ ปิด
หนึ่ง ศูนย์
บอลบะขาม
คู่ชิงชนะเลิศครับบอลน้อยบะขาม
นักกีฬามันเมียโอ้ ใช่ละ
ก็เจอกับทางด้านของ
ไม่อยากจะเชื่อนะครับโอ้โห นั่งนานพักนานเหมือนกันครับ
ซีแมนกับทางด้านของบอลน้อยราชนาวีครับ
เอฟสิบหก
บอลน้อยครับคู่ชิงชนะเลิศ
นี่สโมสรทอทัพอากาศทหารอากาศ
เจอกับทางด้านของเจเอฟกับทางด้านของจ่าแฮก
ต้นทุน
สอง
ทหารอากาศครับ
ศูนย์
เหลี่ยมเสิร์ฟดูครับ โอ้โห ชงขมไปนิดนึงครับ
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
แต่ไม่พลาดครับนี่เตะท่วม ท่วมหัวเน็ตท่วมหัวเสาทีเดียว นะครับ
ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณครับเสี่ยอาร์มกอบเพชรนะครับผมผู้ให้การสนับสนุนนะครับผมไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ นี่แหละครับผมเจ้าของกอบเพชรฟาร์มนะครับผมก็ถือว่าได้ที่สามร่วม
หนึ่ง สอง
ในงานนี้ครับกับทางด้านของเสี่ยหน่อยไก่สดก็ถือว่าได้ที่สี่ร่วมครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศเป็นคู่นี้ครับ
หนึ่งต่อสองครับต้นเกมแล้วก็เอาบล็อกยังอยู่ครับ
จ่าแฮก
เกมที่สองแล้วก็
ไปครับ
สามโอ้โห นี่แน่
ขอบคุณเสี่ยอาร์มครับ
อะไรครับ
วันนี้ครับนำทีมมานี่ก็ถือว่าสู้กันตั้งแต่ในช่วงเช้าครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ ด้วยหัวใจครับคนกีฬา
เออ จนสุดท้ายนี่คือคู่ชิงชนะเลิศบอลน้อยกับซีแมนครับราชนาวี
โอ้โห รักทีมไหนชอบทีมไหนเชียร์ได้เต็มที่ครับ
สอง สอง
สองต่อสองครับ
กีฬาไม่มีการพนันครับมีแต่การเชียร์กีฬา เอาละครับเปิดไปแล้วก็ใส่พานให้ ลูกนี้ ลูกกำกึ่งถ้า อันนี้จะดุลมิตรของกรรมการจะถ้าลูกกำกึ่งจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ
คนละหนึ่งแชร์ครับผม คู่ชิงชนะเลิศสำหรับ
ลูกออก
วันนี้ครับ
ลูกออกครับนี่ชัดเจนครับดุลมิตรของ
อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
นิดนึงครับ ชัดเจนครับ
เอาละครับฝากบอกบอลน้อย
สาม
สดแท้ผมรับชมอยู่ครับผมได้ครับ
สอง
นี่ครับ เดี๋ยวบอกให้ครับผม
ลูกออก
ต้นเกมครับออกสตาร์ทมาพร้อมกันครับ
บอลบอล บอลบอล บอล เสี่ยอาร์มบอกว่าเสี่ยอาร์มบอกฝากบอกว่าคิดถึงว่ะบอกเสี่ยอาร์ม
คู่นี้ บอลบะขามครับเจ้าซีแมน
นี่ครับผมเป็นไงครับ
สีเสื้อของทีชาบูส่วนอู่ช่างนนท์
ของจริงครับ ก็ถือว่านะครับบอลน้อยนะครับวันนี้ครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจับคู่กับทางด้านของซีแมนนะครับ
อู่ช่างนนท์สิบล้อซิ่ง จ่าแฮกครับ
ฝั่งโน้นจ่าแฮก
ก็คู่กับ เอฟสิบหก
กับทางด้านของ เอฟ สิบหก
สีส้มๆนี่ทีชาบู
นะครับ ทหารอากาศฝั่งนี้ราชนาวีครับ
สาม สาม
ใครชนะนี่ถือว่าคว้าถ้วยพร้อมเงินรางวัล
เสื้อสีเหลืองๆตั้งเมื่อเช้าก็เปิดเปียกมาแล้วเปียกแล้วเปียกแอกแล้วก็
หนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้โห
ตัวทีนะครับ ก็นี่แหละครับผม ในสนามมีสู้กันเต็มที่ครับจบมานี่คือพี่น้องนะครับบอลน้อยกับ
โอ้ อยู่ที่จังหวะครับ
มา
คู่นี้มันบีบ
สี่ สาม
ออกสตาร์ทไปก่อน
เปิดดีครับเจ้าแมน
เปิดแล้วก็ยกใส่พานมา
บอลน้อยยกสวยครับ โอ้โห
โอ้โห
ลูกดี
ลูกดีครับ
<laughs>
เมื่อสักครู่นี่ชัดเจน
ทีชาบูได้แต้ม
อาจารย์สมภักดิ์คำภักดีครับโฟกัส
ก็ถือว่า
ผู้สินที่สอง
คู่ชิงชนะเลิศระหว่างราชนาวีกับทางด้านของทหารอากาศครับ
ชัดเจน อยู่ที่จังหวะอยู่ที่หัวใจ
ดูจะ เอฟ สิบหก
สี่ สี่
คู่ชิงชนะเลิศ ใส่พานขึ้นสูงเหลือเกินเอ้า จากช่วงเช้ามานี่เพิ่งจะมีเม็ด
ทีชาบูได้แต้ม
เพิ่งจะมีเม็ดนี้ให้เห็นครับ ไม่ข้าม
เจ้า F นี่ถือว่าเตะดีครับ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหก สโมสรทหารอากาศ
ทหารอากาศพบราชนาวีครับ
ห้า สี่
สโมสรตะกร้อไทยแลนด์ลีก ปั่นไซมาออกขวาแล้วก็ยก โอ้โห เตะท่วมเตะสูง บล็อกทุกช็อตโดด กระโดด speed ต้น speed สองนี่ดูจังหวะ
ก็ถือว่ากอเพชรฟาร์ม นะครับของเสี่ยอาร์มนะครับได้ที่สาม
ดู ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ
กับทางด้านของที่สี่นี่เป็นทางด้านของเสี่ยบอย
นี่ไม่รู้ว่าจะ
ห้า
ไก่สดนะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศเป็นคู่นี้ครับ
ห้า
เปิดดีครับเจ้าแมน บอลน้อยยกสวยครับ
เปิดหัวเสาแล้วก็
หายครับแบบนี้ครับ
โอ้โห
ก็ถือว่า
เจ้าฟุกนี่อ้าปากไม่ยอมหุบเลยนะครับฟุกร้อยเอ็ด
ยกให้เป็นเทพตะกร้อครับบอลน้อย นะ จับคู่กับซีแมนครับราชนาวีครับคู่นี้ครับฝั่งนู้นทหารอากาศจ่าแฮกกับทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก เดี๋ยวมีลากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอลน้อยลาก เดี๋ยวเดี๋ยว
หก
นะครับ
ห้า
ถ้าเสียบอกว่าให้บอลน้อยลากเดี๋ยวบอลน้อยจัดให้ครับ
เอาละครับเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะครับต้นอะยัง กำลังจะเข้าครึ่งทาง โอ้แก้ไขยังรอดตัวครับชงขมชง
ใครอยากให้บอลน้อยลากทำคอมเมนต์มาครับ เออ <laughs> มี เอฟ ซี อยากให้บอลน้อยลาก
ใครเป็นใครยังดูไม่ออกครับคู่ขี้สูสีเหลือเกิน สมแล้วที่เป็นคู่คิง
เดี๋ยวลากทำให้ดูครับบอลน้อยบอก
หก หก
จ่าแฮกเปิดไปแล้วก็เจ้าบอลลูกนี้โอ้ย ลากมาจบลูกนี้ไม่ผ่านบัง บังใหญ่บล็อกหนาครับ เจ้าบอลก็โอ้โห
บอลน้อยลากโชว์นะครับ
โดนสกัด
ลากโชว์มาสักครู่นี้เตะเต็มบล็อกครับเสียอาม
โดนสกัดดาวรุ่ง
แต่เชื่อผมไหมครับ
จากลูกบล็อกลูกบังของเอฟ
คอยดูนะ
สิบหก
มีดอกสองเดี๋ยวลากอีกครับ
บล็อกใหญ่เหลือเกิน
เออบอลน้อยนี่เป็นคนที่ไม่ยอมนะครับแล้วคือถ้าได้เตะติดบล็อกนะลูกที่สองนี่เดี๋ยวมีลากอีกครับผมบอกได้เลย
โอ้ เสียงดังฟังชัด
เจ็ด หก
โอ้โห ซีแมนไม่พลาด สลับกัน
โอ้โห
ลุกสลับกันรับครับ
ลากแล้วครับเสียอาร์มแต่เมื่อกี้นี่โดนครับ
เป็น เกมลุกของทางด้าน
เต็ม
อู่ช่างนนท์
เต็มเงี้ยงของทางด้านของเจเอฟเลยดอกนี้
ส่วนเปิดเกมนี่
<laughs> บล็อกใหญ่เว้ย
ทีชาบู
บล็อกใหญ่โคตรเสีย บล็อกใหญ่เกินบอลน้อยบอก
เจ็ด เจ็ด
เสียอาร์ม บอลน้อยบอกบล็อกใหญ่โคตร
ปั่นมาขวาแล้วก็ขึ้นสูง
เอา เอฟสิบเอาออก
โอ้โห
ลูกออก
ออกเยอะครับ
เป็นเม็ดที่สองครับที่เห็นครับ ชงเข้า โอ้โห
มันห้ามยอมในบอลต้องลากอีกเสียเสียอาร์มบอกว่าต้องลากอีกครับ
ความตั้งใจความพยายามทำหน้าที่มีสูงลูก ขึ้นสูงแล้วก็ท่วมสูงทีเดียวลูกออก
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลากอีกเดี๋ยวลากอีกเสียอามไม่ต้องกลัว
ไม่อยากจะเชื่อครับ ไม่มีครับเกมที่ผ่านมาครับเพิ่งจะเห็นเกมนี้ครับ
ได้ครับบอกว่าเสียอามบอกว่าลากอีกลูกได้ครับ
บล็อกหนาก็ขึ้น
เดี๋ยวจัดให้ครับบอลน้อยบอก
จาก
เดี๋ยวจัดให้นี่ครับบอกแล้ว บอกว่า
เช็คสอง
แปด เจ็ด
เป็นคนเดียวครับเสียอามนี่นะครับ
เช็คสอง
ก็ถือว่าบอลน้อยนะครับเก่งบ้านมะขามเอาละ
เปิดห่างหลังนิดนึงแล้วก็
นี่เป็น
เอาแล้วครับลูกนี้
บอลน้อยบอกว่าเดี๋ยวลากให้ชมครับเสียอาม
บล็อกดีแล้วก็โดนบล็อกเหมือนกันครับเจ้าซีแมน
เดี๋ยวจัดให้ครับบอลน้อยบอก
โอ้โห ตัวทำหน้าขวา บล็อกลูก
เก้า เจ็ด
เก้าต่อเจ็ดสูสีครับ
ขยับขึ้นไป
เอฟ สิบหก
ขึ้นสูงแล้วก็ลูกนี้ไม่พลาด
ลูกดีครับ
เรียกความมั่นใจมาครับ เอฟ สิบหก นี่คือนัดชิงชนะเลิศ
บรรยายเลยด้วย
เป็นโรคหัวใจ หัวใจตีบหัวใจตัน ถอยห่างข้างสนามด้วยครับเพราะว่าลูกคู่นี้คือคู่ชิงชนะเลิศ
แปด เก้า
หายใจลดต้นคอกำลังจะเข้าครึ่งทาง สิบแต้มจะเปลี่ยนแดนแล้วก็บล็อก ติดทุกลูกครับ
สิบนักกีฬาเส้นหลังครับ
แต่ผิดเหลี่ยมนิดนึงครับบล็อกออกไปนะครับ
เปลี่ยนแดน
เป็นทีชาบูครับที่ได้เปรียบ
เอามีกันนะ กันนะ
ผมงาม พักดื่มน้ำ
กันไม่ได้กันไม่ได้
ต่อเลยนะ
ต่อเลยนะครับ
เกมต่อเนื่องเลยครับ
สิบ แปด สิบเอ็ด แปด
เดียวใช่ไหม เตะเอามันเนี่ยมันเนี่ยเอ็ม
เก้า สิบเอ็ด อู่ช่างนนท์กับเวลานอก จาสมพัก
ไม่ เตะท่วมเฉยๆก็ท่วมเหนียว ลูกนั้นไปเตะอย่าง
ไม่จังหวะที่พี่ยกละเอียดมันท่วมลูก
ฝั่งนู้น ที่พอหันข้างตรง
เทีเดียวเหรอ เอฟเทีเดียวเหรอ เอฟ
หอมแย่ไม่จะติดอยู่แล้ว
เอฟเทีเดียวบ่ เตียงสามวัน
มันก็หยอดเนี่ยมันรู้ว่ากูเดิน ไอ้แมนไม่หยอดเลย ไม่กล้าหยอด มันก็กล้าหยอดเลย
หมดเวลาครับ สิบสอง เก้า สิบ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง
เจ็ดหน่อยเจ็ดหน่อยเจ็บกี่เป็นทุ่มเอาไหมไหมเอ๊ะบอกแล้วเอ๊ะเลยนอนเลย นอนรอ
สิบสาม สิบเอ็ด
เอฟเหมือนกัน
สิบสอง สิบสาม ลูกออก สิบสี่ สิบสอง
เป้โพด ไกลเน็ตไปมันไกลเน็ตไปวะ มันทื่อว่าจมไง หัวแล้ว ได้
สิบห้า สิบสอง
โอ้ยหลุดเฉยเลย
สิบสาม สิบห้า ทีชาบูได้แต้ม สิบหกสิบสาม
เพียงวัดหน่อยเพียงวัดหน่อย
สิบสี่สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ อู่ช่างนนท์ได้แต้ม ลงฝั่งนี้ครับ สิบห้า สิบเจ็ด อู่ช่างนนท์ได้แต้ม สิบหก สิบเจ็ด ทีชาภูได้แต้ม สิบแปด สิบหก อู่ช่างนนท์ได้แต้ม
เพียงหัวได้หน่อย
กูวัดอยู่แล้ว
ไม่โดนช่างแน่มันได้ไม่โดนเขาก็
สิบเจ็ด สิบแปด
สูงจัดเลยเนี่ยกูต้องงัดเลย
เพียง เพียงเอาข้ามไปก่อนซื้อบล็อก เออ เดี๋ยวบล็อกหนา เอ็มนั่งเลยนั่งเลยน้อง
สิบแปด สิบแปด
เอ็มนั่งเลยน้องนะ
ที่ชาบูของเวลานอก
เรามาช้าไปว่ะ โอ้เอ็เด็กเยอะ
ไอ้บอลไม่จับหนึ่งสองไอ้แมนเตะง่ายมันสวมเตะง่าย
ไอ้เชื่อบอกไอ้เชื่อบอก บอกแกไม่ได้บอกใครดิ
วัดไอ้บอลนี่รอ
นอนเลยนอนเลยนั่งเลยนั่ง
ไม่ได้คิดอย่างนี้ แต่ถ้ามันคิด มันยังดอก
ไป
ล็อกได้อยู่
หมดเวลาครับ สิบเก้า สิบแปด แขน
เออแค่นี้เดี๋ยวต้องเทแรงเทแรงเต็มเขา
เอ็มขอบอกทางนู้นสองหน่อยครับ น้ำหน่อยเร็ว
สิบเก้า สิบเก้า
เสียเพียง
ยี่สิบ สิบเก้า ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้า
ดึงขึ้นดึงขึ้นนอนเก็บ ขึ้นไปรอหน่อยเนาะ
ยี่สิบ ยี่สิบ อู่ช่างยนต์ได้แต้ม
เอ้ยขอให้ลูกน้อง ไม่ได้ โอ้กูทางกันเต็มที่เราเขาระบาดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
เพียงเราฉีดแล้วนะลูกนึงนะ เต็มหน่อยเต็มหน่อย พี่แฮกถ้าเราฉีดเป็นเราชนะนะ กินนะพี่ขอร้อง สูงไว้ก่อน แล้วไปเต็มที่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
เอาโหลดไปกินเอาโหลดไปกินท่วมท่วมตัวเอฟท่วมมันท่วมแล้วน้องมา มา แล้ว ท่วมอย่างนี้พี่แฮกเชี่ยวหน่อยนะพี่ เอาเรา มาไกลนะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
เต็มหน่อย ลง เอฟเขาเตะแล้วเตะแล้วเอฟ เอฟถ้าลูกข้ามเขาเนี่ยบอกนะเฮีย มันมีเสียงนะ น้องไม่เสียงนะ ไม่ใช่อยู่ในคอนะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
เนี่ยคุมสบายลูกเสือแปรเอง ลงเอาละมากิน
อู่ช่างยนต์ได้แต้ม
โอ้ผมเมื่อยฮะ ต้องเราสู้ เอฟขอขอน้อง เชื่อเราให้สิบห้าคม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
เอาจริงนะเอฟ
บอกให้หนู
บอกนะขอนะ
เลยล็อกไปเลย
ถ้าจะทำอะไรคือบอกพี่แฮกบอกแกเร็วๆนะไม่ใช่มาบอก บอกเร็วเลย พี่แฮกพูดไปแล้วลงเสือแปรนะ พี่แฮกขอหน่อยพี่ขอลูกหนึ่ง
มา
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
มันต้องตันละคน พี่พี่ตัวเลยพี่พี่ซื้อบล็อกขวางเลยขวางเลย มาซื้อบล็อกซื้อบล็อกพี่จะแพ้ไปเลยซื้อบล็อก เออขอรับซื้อบล็อกนอนก็ไม่โดนหรอกแต่ซื้อไปก่อน
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
ข้ามไปก่อนพี่ซื้อบล็อก เขาเตะข้ามช่างมัน โอ้ พันหนึ่งครับ
เกมอยู่แล้วฝั่งไหนก็เกม
มันเกมตัว
ทีชาบูขอเวลานอก
ดีแล้วดีแล้วนะ ใจเต็มข้อแล้ว เน้นเลยละเอียดเลย
เดี๋ยวไอ้ มองซื้อเด้อ พูดตรงนี้คือ เอฟไม่ต้องคิดมาก พี่แฮกถ้าบอกบอกเร็วๆถ้าถ้าจะไม่เปิดคุณบอกเพลงเร็วๆพี่แฮกคุณไม่ได้บทกูบอกพี่แฮก ก็บอกเร็วๆบอลมาถึงบอกทุกมิถุนาแล้วเก็บประทัน
โอ้โห
ถ้าก็ทันยกไม่ได้
คู่ชิงชนะเลิศครับเดินทางมาว่ากันถึงฎีกา
เอฟ เองเปิดเองเปิดได้
หลังกระแทกฝาครับแต้มสุดท้าย
พี่แฮกต้องบอกเลย
ไม่มีอะไรที่จะ ต้องเสีย ได้แต้มนี้คือแชมป์รายการนี้ครับ เกมลุกของอู่ช่างนนท์ เป็นเกมลุกของอู่ช่างนนท์นะครับ อ่านะครับกองเชียร์อย่าอย่าอย่ารบกวนนักกีฬาครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับเป็นสีสันครับเป็นสีสันเป็นสีสัน แต้มสุดท้ายครับ แต้มสุดท้าย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ละครับเปิดแล้วก็ใส่พาร์ทช่องลูกนี้ติดบักแล้วก็ยังอยู่ แล้วก็ดาบสอง เป็นดาบสองครับ
เก ม
โอ้
นักกีฬาสนามครับ สรุปผลการแข่งขันทีมอู่ช่างยนต์ ชนะทีมทีชาบูด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่
สมเนื้อ
ขอบคุณครับ
สมเนื้อสมราคา ดาบแรกครับเจอบล็อกของเจ้าซีแมนครับ เจ้า เอฟ สิบหก ต้องจบสกอร์ดาบสอง ลูกนี้ เจ้าบอลเกี่ยวติดครับแต่โอ้โห สุดยอดครับเอาเพ่งในหัวหน้าเพ่ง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 กันตะกร้อไทยแลนด์ลีกเนี่ยเอฟ อาจารย์นบอาจารย์นบ
ขอบคุณครับ เป็นทางด้านของจ่าแฮกกับทางด้านของ
ตะกร้อไทยแลนด์ลีกให้หน่อย
เจเอ็ม
เดินทางมาครับ
คว้าแชมป์
โอ้สมนามสมเนื้อสมราคาครับโอ้โหคู่นี้
รายการนี้ครับ
ครับทำหน้าที่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับผม ที่หนึ่งเป็นของจ่าแฮกที่สองเป็นทางด้านของบอลน้อยครับ
เต็มความสามารถ ตลาดสดเมืองสวงครับครับ โอ้โห ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีครับสี่ทุ่ม สี่สิบนาทีนะครับ แต่ก็ไทยแลนด์ลีกให้หน่อยครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณวันนี้ขอบคุณร้าน น้องหนุนขายส่งครับวันนี้ขอบคุณวันนี้ทีมงาน วันนี้ขอบคุณทุกพลังกำลังใจนะครับ
ทั่วโลกกำลังสนใจ
วันนี้ขอบคุณ
ของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันชื่นใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์